สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้หงมู่ไทยแลนด์นะครับพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับเป็นสวนของผู้ใหญ่เดชนะฮะผู้ใหญ่เดชครับตัวนี้ปลูกมากี่ปีแล้วครับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ย
ประมาณสี่ปีกว่าครับ
สี่ปีกว่าเอง
ครับ
ก็ถือว่าโตนะฮะถือว่าสวยงามนะตอนนี้เป็นแปลงที่สวยงามเลยท่านผู้ชม อันนี้ไม่ได้รีบนะฮะแบบค่อยๆโตไปเรื่อยๆ
ครับ
เนาะผู้ใหญ่เดชปลูกมาเนี่ยมันยากไหมฮะตอนปลูกตอนแรกเนี่ย
เอ่อตอนปลูกผมก็สนใจเรื่องต้นไม้ผมก็แต่งแขนงตัดแขนงออกเรื่อยมีตัดออกตัดออกโอ้โหมันพุ่งไวจริงเลย
ครับ ครับ
เลยโอ้โหต้องเอาไม้มาแหนง
แต่ตอนนี้คือปล่อยได้เลย
ตอนนี้ปล่อยครับ
ไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ย
พอผมตัดยอดมันเลยก็
ก็เหมือนเหมือนสวนมะม่วงเหมือนสวนอะไรสักอย่างหนึ่งสวนยางพาราอะไรเงี้ย
ครับ
ทิ้งทิ้งไว้เลยนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับสวนผู้ใหญ่เดชเนี่ยเราเคยมาครั้งหนึ่งแล้วเนาะเราเคยมาถ่ายทำครั้งหนึ่งแล้วถ้าท่านผู้ชมจำได้นะครับผู้ใหญ่เดชปลูกไปก็ไม่ใช่น้อยนะฮะท่านผู้ชมดู อ่ามีแปลงทางนู้นอีก
น้อย มีฝั่งขนุนอีก
ครับแปลงนู้นอีก
มี ต้นจะโตก็นี่หน่อยมั้งนี่
คราวนี้อยากขออนุญาตพิสูจน์กันนะฮะให้ชาวบ้านดูหน่อยเกษตรกรทางบ้านดูนิดนึงว่ามันเข้าแก่นหรือยังไอ้ต้นเนี้ยต้นนี้อายุเท่าไหร่นะฮะ
มันปลูกปีหกสองเดือน กันยากันยาตุลา
กันยาหกสองก็สี่ปีกว่ายังยังไม่ถึงห้านะครับยังไม่ถึงห้า
ครับ ครับ
สี่ปีกว่าท่านผู้ชม แล้วดูนะครับดูนะฮะว่ามันจะเข้าแก่นไหมได้ดูพร้อมกันเลยนะครับ เนี่ยต้องพิสูจน์นะว่าที่พิษณุโลกเนี่ยเขาเข้าแก่นหรือยังนะฮะ ยังขาวอยู่เลย อ้าวมาแล้วครับท่านผู้ชมนี่นะแก่นไม้นะครับ ชัดเจนว่าเนี่ยเข้าแก่นแล้วนะครับนี่ไหมดำๆเนี่ยนี่คือแก่นไม้นะถ้ามันไม่มีแก่นเนี่ยมันจะสีขาวนะครับเป็นกะพี โอ้โหนี่ชัดเจนท่านผู้ชม นี่ครับนี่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 เห็นไหมดูกระแสงนี่เห็นไหมนี่ อันนี้คือแก่นไม้นะครับนี่แก่นไม้ฮวงหัวลี่ไม้พยุงพยุงไหหลำพยุงเวียดนามนะครับตัวเนี้ยเป็นพยุงถูกกฎหมายนะแล้วก็ถือว่าแพงมากนะครับหนึ่งไร่หนึ่งล้านบาทสิบไร่สิบล้านบาทนะครับผู้ใหญ่เดชครับเห็นแบบนี้แล้วมั่นใจไหมฮะว่ามันจะขายได้
ครับมั่นใจครับ
มั่นใจว่ามันมีแก่นแล้วเนาะ
ครับ
แน่นอนว่ายังไงก็ต้องขายได้แน่นอนอ่าผู้ใหญ่เดชเคยเห็นลายไม้หรือยัง นี่เลย
ผมก็สนใจผมก็ดูในไอ
ดูในคลิป
ในคลิป <laughs> ที่ว่าคลิปที่ไปเวียดนามบ้าง
ดูในคลิป ใช่ ไม้อายุสิบปีนี่มันจะไปขายได้ยังไงนะครับนี่คือไม้สิบปีท่านผู้ชมดูนี่ นี่นะไม้สิบปีไม้สิบปีอย่างนี้เลยแก่นไม้อย่างนี้ขายได้อย่างนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมแบบนี้ที่เราซื้ออันนี้คือหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยราคาขั้นต่ำห้าร้อยบาทท่านผู้ชมกิโลกรัมละห้าร้อยบาทนี่เลย ห้าร้อยบาทคือตัวนี้แหละครับต้นหนึ่งเนี่ยยี่สิบถึงสี่สิบกิโลในเวลาสิบปีนะครับสิบปียี่สิบถึงสี่สิบกิโลก็ตกประมาณ หนึ่งถึงสองหมื่น บาทต่อต้นนะฮะในระยะเวลาแค่สิบปีอ่าผู้ใหญ่เดชครับแถวนี้เนี่ยมีคนปลูกบ้างไหม
แถวนี้ใกล้ๆแถวนี้ไม่มีครับ
ครับก็ถือว่าผู้ใหญ่เดชนี่เป็นผู้นำ
ก็มี
<laughs> ผู้นำในเขตนี้เลยเขตนี้เกี่ยวกับไม้ฮวงหัวลี่ไม้ราคาแพงเนี่ยผู้ใหญ่เดชศึกษายังไงครับจากช่องทางไหนเนี่ย
ก็ดูจากในโทรศัพท์นี่แหละครับ
อ๋อดูในโทรศัพท์ว่าเฮ้ยเห็นเขาปลูกตัวนี้ตัวนี้กันอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ก็เขาโฆษณาว่า ไงล่ะ ทางบริษัทหงมู่นี่ซื้อต้นคืน
ครับซื้อครับซื้อนี่มานี่ซื้อเลยนะ
ซื้อต้นคืน
มีเมื่อไหร่มีที่ไหนซื้อวันนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วรับซื้อตลอดเวลานะครับบริษัทหงมู่เวียดนามนะครับในประเทศเวียดนามเป็นคนซื้อโดยตรงเลยหงมู่ไชน่าในประเทศจีนเป็นคนซื้อแล้วก็หงมู่ไทยแลนด์เราเนี่ยเป็นคนส่งเสริมส่งเสริมเกษตรกรปลูกทั้งประเทศแบบนี้แหละ นะปลูกพอปลูกไปแล้วถ้าไม่มีตลาดก็ไม่ต้องปลูกนะฮะแต่ที่แน่ๆนะมีตลาดแน่นอนเห็นเรากลับมาอย่างนี้ดีใจไหมครับบริษัทหงมู่มา
ครับครับดีใจครับ
มาดูเพราะว่าซื้อแน่นอน คนซื้อนี่ต้องมาดูนะคนปลูกอะ
ผมดูในโพสต์ที่เขาโพสต์มาผมก็แชร์ต่อ
ครับ
ก็อยากว่าเออมีเพื่อนบ้านที่ไหนสนใจบ้างอะไรมันก็
ครับครับแล้วข่าวดีคุณลุงสิ้นเดือนนี้เราจะส่งออกล็อตแรกไปยังประเทศเวียดนามนะครับเดี๋ยวจะได้เห็นแน่นอนพอเห็นล็อตแรกไปปุ๊บเนี่ยเวียดนามนี่ตื่นกันเลยนะ
ในเมืองไทยเรานี่มีตัดได้แล้ว
ใน ในเมืองไทยครับของของบริษัทเรานี่แหละของบริษัทเรานี่แหละจะส่งออกไปชุดแรก
อืม อ๋อบริษัทปลูก ครับ
เป็นชุดทดสอบนะฮะทดสอบเราจะทดสอบทดลองว่ามันส่งออกไปได้จริงไหมในต่างประเทศในเวียดนามในจีนอย่างที่อย่างที่ทุกคนเขาพูดไหมอันนี้ก็คือทำถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับผ่านสามกระทรวงนะท่านผู้ชมมีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะฮะกระทรวงเกษตรก็คือกรมวิชาการเกษตรสำนักคุ้มครองพันธุ์พืชนะครับผ่านเรียบร้อยไซเตสประเทศไทยเนี่ยแหละแล้วก็กรมป่าไม้นะครับสำนักเศรษฐกิจกรมป่าไม้นะครับแล้วก็กระทรวงพาณิชย์นะครับกระทรวงพาณิชย์สามกระทรวงเลยกว่าจะผ่านได้นะครับเอกสารเยอะแยะมากมายนี่ก็จากกรมป่าไม้นะครับกว่าที่จะผ่านได้นี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยเพราะว่ามันเป็นไม้พยุงมันเป็นไม้ที่แพงเอาพูดง่ายๆมูลค่าเพิ่มมันสูงเขาก็คงไม่ให้ผ่านง่ายๆหรอกมั้ง <laughs> ไม้มันแพงเนาะมันมีมูลค่าเพิ่มสูงอ่าเขาก็กลัวจะไปลักลอบตัดมั่งไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะเขาก็กลัวๆไปนะแต่ที่แน่ๆเราทำถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างก็เลยมั่นใจว่าส่งออกได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้นะครับได้มาชมสวนนี้เราเห็นแล้วเมื่อกี้มันเข้าแก่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แดงแป๊ดเลยนะฮะแสดงว่าที่พิษณุโลกเนี่ยเข้าแก่นจริงนะครับถ้าอายุสี่ปีขึ้นไปนี่ยังไงก็เข้าแก่นทุกที่ในประเทศไทยทุกภูมิภาคในประเทศไทยท่านผู้ชมครับท่านใดอยากมีสวนสวยๆแบบนี้นะ อยากมีโมเมนต์แบบนี้อยากมีเงินออมก้อนโตแบบนี้นะครับมีไม้ฮวงหัวลี่อยู่ในสวนเต็มสวนเลยหนึ่งไร่หนึ่งล้านบาทมันทำได้แน่นอนนะครับสิบไร่สิบล้านบาททำได้แน่นอนก็วันนี้ถ้าถ้าใครสนใจเนี่ยติดต่อนะครับสอบถามได้ที่คุณใหญ่นะครับผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดนะฮะ
ติดต่อได้ที่ช่องทางเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด แปด สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยค่ะ ติดต่อสอบถามได้ตลอด ไม่ว่าการปลูกหรือการขึ้นทะเบียน หรือการดูแลค่ะ
ต้นกล้าก็มี
ใช่ ต้นกล้าก็มี
อ่าท่านผู้ชมครับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับไม้ฮวงหัวลี่พยุงไหหลำพยุงเวียดนามเนี่ย ทำกับมืออาชีพอย่างบริษัทหงมู่เนี่ยชัวร์แน่นอนนะครับท่านเข้าไปค้นกดค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมในช่องทางทุกช่องทางนะครับกดคำว่าพยุงไหหลำพยุงเวียดนามนะครับไม้เศรษฐกิจเงินล้าน บริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับเรามีบริษัทเนี่ยทั้งในในไทยนะครับในลาวสปปลาวก็ติดต่อมาได้นะครับสปปลาวก็สามารถที่จะติดต่อมาได้เลยเข้ามาทางไทยหรือเข้าไปทางเพจไม้ฮวงหัวลี่นะครับพะยูงไหหลำพะยูงเวียดนามของที่ประเทศลาวได้เช่นเดียวกันนะครับในลาวก็ยังเป็นเครือข่ายของเราในเวียดนามนะครับในเวียดนามก็มีในจีนก็มีในพม่านะครับในเมียนมาก็มีนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ของเรานี่ทำก็สากลนะฮะสากลจริงๆของเราทำเนี่ย มันมันเป็นไม้ที่เกี่ยวกับ องค์การไซเตสนะครับอนุสัญญาไซเตส ในการที่จะคุ้มครองสายพันธุ์พืชและสัตว์ที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์เนี่ยตัวนี้มันมีสมาชิกหนึ่งร้อยแปดสิบสามประเทศเพราะฉะนั้น มันใช้กฎเดียวกันกติกาเดียวกันนะครับเราสามารถที่จะส่งออกไปขายยังต่างประเทศได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ให้ความมั่นใจนะมั่นใจว่าของเรานี่ไม่ใช่ว่าทำเล่นๆนะไปจริงๆไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยจริงๆนะครับแล้วออกบ่อยด้วยนะช่วงนี้มีสองทีมออกนะฮะสองทีมด้วยซ้ำนะครับก็ฝากไว้ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับหงมู่ไทยแลนด์อยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรแน่นอนผู้ใหญ่เดชครับมีอะไรฝากถึงเกษตรกรทางบ้านนะฮะว่าตัวนี้มันน่าปลูกจริงไหม
ครับก็การปลูกมันก็ไม่ยากครับเป็นง่ายนะครับก็ดูแลตอนปีแรกๆหรือถ้าท่านมีไม้ก็ช่วยประคองสูงไปสัก สามสี่ เมตรก็เราประคองไม่ไหวแล้วก็เด็ดยอดไม่ยากครับ
แล้วเรื่องตลาดนี่ชัวร์มั่นใจว่าหงมู่มาซื้อแน่
ครับก็ชัวร์มั่นใจ
ถ้าไม่ไม่ซื้อคงคงไม่มาบ่อยขนาดนี้
ครับ
นะมาก็ติดต่อมาตลอดเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำกับมืออาชีพยังไงก็ประสบความสำเร็จแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ
ครับ
ผู้ใหญ่เดชนะครับขอบคุณพี่ใหญ่นะครับขอบคุณเกษตรกรทางบ้านที่กรุณาติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ